Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 144 หนูเงินห้วงเวลา พรสวรรค์ด้านเวลา บทที่ 144 หนูเงินห้วงเวลา พรสวรรค์ด้านเวลา พลังปราณที่นี่เบาบางมาก เมื่อเย่เทียนเข้าสู่เขตแดนลับเขาขมวดคิ้วและกล่าว ที่นี่คือเขตแดนลับระดับ 3 ดาวแต่พลังปราณกลับเบาบางยิ่งกว่าเขตแดนลับระดับ 1 ดาวของฐานทะเลมันหลายเท่า ทรัพยากรของเขตแดนลับแห่งนี้ถูกขุดจนหมดโดยนิกายเทพจันทราของเราเมื่อทรัพยากร หมดลงและปราณปฐมแห่งสวรรค์และปฐพีก็เบาบางลงไปด้วย แต่กฎเกณฑ์ของเขตแดนลับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงจะพูดง่ายๆก็คือแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถเปลี่ยนกฎของเขตแดนลับได้ดังนั้นเขตแดนลับแห่งนี้จึงยังคงเป็นเขตแดนลับระดับ 3 ดาวเช่นเดิม นักบุญหญิงอธิบาย เป็นเช่นนี้นี่เอง เย่เทียนพยักหน้า ตอนนี้คุณสามารถบอกผมได้หรือยังว่ามันคือสัตว์อสูรชนิดใดกันแน่ เย่เทียนถาม แน่นอน นักบุญหญิงกล่าวอย่างช้าๆว่าเขตแดนลับแห่งนี้เดิมทีไม่มีทรัพยากรที่มีค่าอะไรนักมันจึงเป็นเขตแดนลับที่มีมูลค่าต่ำดังนั้นเมื่อฉันได้เลื่อนตำแหน่งกลายเป็นนักบุญหญิงแห่งนิกายเทพจันทราผู้อาวุโสจึงยกเขตแดนนี้ให้กับฉัน ฉันดูแลมันมา 50 ปีแล้วเดิมทีฉันก็ไม่ได้สนใจเขตแดนลับแห่งนี้มากนักทว่าฉันได้พบกับสัตว์อสูรที่ร้ายกาจโดยบังเอิญแม้ว่าสัตว์อสูรตัวนั้นจะเป็นเพียงสัตว์อสูรระดับราชาแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่สามารถที่จะกำราบมันได้ส่วนมันเป็นสัตว์อสูรชนิดใดฉันก็ไม่แน่ใจรู้เพียงแต่ว่ามันมีพรสวรรค์ที่คล้ายคลึงกับพรสวรรค์ในตำนานหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งนักบุญหญิงก็เอ่ยต่อว่าฉันสามารถบอกคุณได้แต่คุณห้ามบอกเรื่องนี้กับใครอย่างน้อยห้ามเปิดเผยให้ใครรู้ภายใน10 ปีพลังที่แท้จริงของสัตว์อสูรตัวนี้มีเพียงไม่กี่ คนในนิกายเทพจันทราที่รู้ได้พอมาจะไม่บอกใครเย่เทียนให้ค่ามั่นนักบุญหญิงพยักหน้าในความเป็นจริงด้วยสถานะของเธอแม้ว่าคนอื่นจะรู้ก็ไม่มีใครจะแย่งชิง มันไปได้เพียงแต่มันจะสร้างปัญหาให้แก่เธอเล็กน้อย นักบุญหญิงสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะกล่าวต่อว่าสัตว์อสูรตัวนี้น่าจะมีพรสวรรค์ด้านเวลาพรสวรรค์ด้านเวลาเย่เทียนสั่นไปทั้งตัวเขาไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง มันคือพรสวรรค์ด้านเวลาแม้ว่ามันจะมีความแข็งแกร่งพอๆกับพรสวรรค์ด้านมิติแต่มันหายากยิ่งกว่าพรสวรรค์ด้านมิติในบันทึกบางครั้งก็ปรากฏข้อมูลสัตว์อสูรบางตัวที่มีพรสวรรค์ด้านมิติระดับอ่อนแอแต่พรสวรรค์ด้านเวลานั้นไม่เคยมีใครกล่าวถึงแม้แต่ข้อมูลที่บันทึกไว้ก็ไม่เคยปรากฏมาก่อน สัตว์อสูรที่มีพรสวรรค์ด้านเวลาไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักบุญหญิงแห่งนิกายเทพจันทราถึงให้ความสำคัญกับมันนัก จากนั้นนักบุญหญิงก็อธิบายทักษะด้านการควบคุมเวลาของสัตว์อสูรตัวนี้จากที่เธอเคยพบมันก่อนหน้านี้มันมีความสามารถเร่งเวลาหรือชะลอเวลาได้ ความสามารถเร่งเวลาสามารถเพิ่มความเร็วการไหลของเวลารอบๆตัวมันทำให้การ เคลื่อนไหวของผู้ที่อยู่ในขอบเขตเร็วขึ้นส่วนการชะลอเวลานั้นทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวมันเคลื่อนไหวได้ช้าลง ในตอนที่นักบุญหญิงเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรตัวนี้เธอถูกพรสวรรค์ด้านเวลาของอีกฝ่ายทำให้ต่อสู้ได้อย่างยากลำบากเพราะภายใต้อิทธิพลของพรสวรรค์ด้านเวลาส่งผลแม้กระทั่งความคิด ในขณะต่อสู้เวลาผันเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าจึงยากมากที่จะสามารถโจมตีอีกฝ่ายได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการจับตัวมัน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นักบุญหญิงต้องการหาผู้ที่มีพรสวรรค์ในการควบคุมสัตว์อสูรระดับสูงมากำราบสัตว์อสูรตัวนี้เธอต้องการมันมาเป็นสัตว์เลี้ยง เย่เทียนฉันรู้ดีว่าคุณแข็งแกร่งพอที่จะรักษาชีวิตตัวเองได้แต่ฉันต้องการให้คุณกระตุ้น พรสวรรค์ในการควบคุมสัตว์อสูรอย่างสุดกำลังหน้าที่ของคุณคือควบคุมมันให้ได้ส่วนฉันจะรับมือกับมันเอง นักบุญหญิงกล่าวเตือน เย่เทียนพยักหน้าตอนนี้เขากำลังสนใจพรสวรรค์ด้านเวลาเป็นอย่างมากส่วนลึกของหัวใจเย่เทียนร้องโอดครวญอย่างบ้าคลั่ง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆคิดถูกแล้วที่เก็บโอกาสในการคัดลอกไว้หนึ่งครั้งพรสวรรค์ด้านเวลาของสัตว์อสูรตัวนี้กลายเป็นของฉันอย่างแน่นอน ในเวลานี้เขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะคัดลอกพรสวรรค์ของสัตว์อสูรดังกล่าว นักบุญหญิงทิ้งสมุนไพรพิเศษไว้บนตัวของสัตว์อสูรมันจะส่งกลิ่นพิเศษออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้สามารถหาตัวมันเจอได้ไม่ยากนัก เพียงไม่นานผู้ติดตามของนักบุญหญิงก็หยิบสมุนไพรพิเศษออกมาหลังจากได้ดมกลิ่นแล้วเธอก็เริ่มใช้พรสวรรค์สะกดรอยก่อนจะที่ออกไปยังทิศทางหนึ่ง มันอยู่ทางนั้นก่อนหน้านี้เย่เทียนได้คัดลอกพรสวรรค์ในการติดตามมาเช่นกันในขณะที่เขาได้กลิ่นสมุนไพร เขาก็แอบกระตุ้นพรสวรรค์การติดตามไปนักบุญหญิงกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำมูซอซอคนทั้งหมดบินออกไปอย่างรวดเร็วไม่นานพวกเขาก็พบสัตว์อสูรที่เป็นเป้าหมาย มันคือหนูที่มีขนาดตัวเท่ากับลูกบัวขนของมันทั้งตัวเป็นสีขาวเงิน เมื่อเย่เทียนเข้าใกล้หนูตัวนี้ในระยะ 1,500 เมตรเขาก็ใช้พรสวรรค์ในการคัดลอกตรวจสอบพรสวรรค์ของหนูตัวนี้ทันที ประเภทหนูเงินห้วงเวลาและมิติพรสวรรค์ทางสายเลือดดาราพรสวรรค์ด้านมิติอ่อนแอพรสวรรค์ด้านเวลาระดับเริ่มต้นพรสวรรค์ด้านพละกำลังระดับเริ่มต้นพรสวรรค์บนทองระดับสูงมันมีทั้งพรสวรรค์ด้านเวลาและพรสวรรค์ด้านมิติหนูตัวนี้ช่างท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริง นักบุญหญิงคงไม่รู้ว่ามันมีพรสวรรค์ด้านมิติด้วยเย่เทียนคิดกับตัวเองพรสวรรค์ด้านเวลาถึงจะเป็นเพียงระดับเริ่มต้นแต่ก็ไม่เลวเลยยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีพรสวรรค์ด้านพละกำลังและพรสวรรค์บนทองอีกด้วย ระวังด้วยสัตว์อสูรตัวนี้สามารถใช้ขนของมันโจมตีออกมาได้พลังโจมตีค่อนข้างแข็งแกร่งหากไม่ใช่ระดับราชาที่ติดอันดับก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้ถอยออกไปก่อนอย่า เข้าใกล้มันจัดวางค่ายกลรอบๆบริเวณนี้ไว้หากมันหลบหนีรีบเปิดใช้งานค่ายกลเพื่อหยุดมันโดยเร็วที่สุด นักบุญหญิงสั่งการผู้ติดตามของเธอเจ้าค่ะผู้ติดตามตอบรับข้าสั่งจากนั้นพวกเธอก็ถอยออกไปและจัดวางค่ายกลไว้ภายในรัศมีหลายสิบลี้ แต่ยังไม่ได้เปิดใช้งานค่ายกลในตอนนี้เพราะหากรีบเปิดใช้งานเร็วเกินไปหนูเงินห้วงเวลาอาจจะรู้ตัวและหนีไปก่อนที่จะกราบมัน ในขณะเดียวกันเย่เทียนก็แอบคัดลอกพรสวรรค์ด้านเวลาของหนูเงินห้วงเวลาและซ่อนตัวตามแผนการของนักบุญหญิง นักบุญหญิงเป็นคนแรกที่พุ่งเข้าไปต่อสู้ด้วยพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับลึกลับทำให้เธอมีความเร็วเหนือกว่าเย่เทียนมาก เร็วมากรูม่านตาของเย่เทียนหดเล็กลงเขามองไม่เห็นแม้แต่เงาของนักบุญหญิงสมแล้วที่เป็นอันดับต้นๆของระดับราชา แต่ไม่นานเขาก็เห็นร่างของนักบุญหญิงความเร็วของเธอตอนนี้ช้าลงมากราวกับว่ามีพลังบาง อย่างสะกดความเร็วของเธอไว้เย่เทียนเดาว่านี่เป็นความสามารถชะลอเวลาของพรสวรรค์ด้านเวลาในขณะที่เวลาโดยรอบยังคงเป็นปกติแต่นักบุญหญิงกลับได้รับผลกระทบจากมัน แน่นอนว่าถึงจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพรสวรรค์ด้านเวลาแต่ความเร็วของเธอก็ยังเร็วกว่าเย่เทียน เย่เทียนใช้พรสวรรค์ควบคุมสัตว์อสูรเร็วเข้านักบุญหญิงตะโกนเมื่อได้ยินดังนั้นเย่เทียนก็กระตุ้นพรสวรรค์ในการควบคุมสัตว์อสูรระดับสูงทันที ตูมคลื่นพลังพิเศษพุ่งเข้าปกคลุมร่างของหนูเงินห้วงเวลาหนูเงินห้วงเวลาสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังของพรสวรรค์ในการควบคุมสัตว์อสูรระดับสูงมันจึงเปิดใช้งานการชะลอเวลาทำให้เวลาโดยรอบ ผันผวนทันทีพลังในการควบคุมสัตว์อสูรของเย่เทียนเริ่มช้าลง แต่น่าเสียดายที่หนูเงินถูกรบกวนจากนักบุญหญิงจึงไม่สามารถหลบเลี่ยงพรสวรรค์ในการควบคุมสัตว์อสูรระดับสูงได้ ไม่นานเย่เทียนก็สามารถส่งพรสวรรค์ในการควบคุมสัตว์อสูรบุกทะลวงเข้าไปยังส่วนลึกของติดวิญญาณหนูสีเงิน จี๊ดดอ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 ลอยหนูสีเงินห้วงเวลากรีดร้องเสียงดังราวกับว่าถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บ เมื่อเห็นดังนั้นนักบุญหญิงก็ไม่รีรอรีบฟันดาบไปยังหนูเงินแห่งห้วงเวลาคราวนี้หนูเงินไม่สามารถหลบได้ถูกโจมตีลอยกระเด็นออกไปร่างของมันได้รับบาดเจ็บไม่ ทันใดนั้น เปลี่ยนเป็นเข็มสีทองพุ่งออกมาทุกทิศทาง หนูเงินห้วงเวลาก็ปลดปล่อยพรสวรรค์ขนทองออกมาด้วยความโกรธ ขนทั่วร่างของมันแปรนักบุญหญิงมีพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับลึกลับจึงสามารถป้องกันการโจมตีนี้เอาไว้ได้ อย่างง่ายดาย เย่เทียนที่อยู่ไม่ไกลก็เปิดใช้พรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับลึกลับและพรสวรรค์กระดูกเพชรเช่นกันทำให้เขาไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีนี้ ในตอนนั้นเองนักบุญหญิงก็เคลื่อนไหวอย่างกล้าหาญใช้ร่างของเธอกอดหนูเงินห้วงเวลาไว้แน่น คอมเมนต์